วันนี้จะพามาขูดหน่อไม้ให้เป็นเส้นๆนะคะ เอาไว้ซุปหน่อไม้หรือว่าทำหมกหน่อไม้นะคะ หลังจากที่เราเผาหน่อไม้ลอกเปลือกล้างน้ำแล้วนะคะ ก็เข้าสู่ขั้นตอนการทำให้เป็นเส้นนะคะ อันแรกนะคะจะพาทุกคนใช้เข็มก่อน เข็มนี่คือเป็นแบบโบราณดั้งเดิมเลยนะคะ คนสมัยก่อนผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็ใช้เข็มนี่แหละค่ะขูด หรือว่าบางคนเขาก็ใช้หนามจากต้นไม้ หนามของต้นมะกรูดนะคะ ที่มันแหลมๆเขาก็มาขูดแทนได้เหมือนกัน สมัยก่อนคุณยายพาใช้หนามของต้นมะกรูดหวานมาขูดนะคะ แต่พอสมัยใหม่เราก็เริ่มปรับใช้เข็มแทนได้ เนี่ย ข้อดีของเข็มก็คือเขาจะแทงเข้าไปลึกถึงแกนกลางหน่อไม้แล้วค่ะ มันเหมือนจะช้านะคะ แต่เราจะขูดแค่ครั้งเดียวก็คือทะลุถึงแกนข้างในเลย บางคนบอกว่าใช้เข็มมันช้า เพราะเราต้องขูดทีละเส้นทีละเส้นนะคะ แต่เขาทำให้เส้นสวยนะคะ เส้นเขาจะไม่ขาดออกจากกันตั้งถึงยอดของเขาเนี่ยค่ะ เส้นสวยงามเป็นระเบียบเลยค่ะ เนี่ย นี่คือการใช้เข็มนะคะ ต่อไปจะใช้ส้อมนะคะ บางคนก็แบบว่ามันจะเร็วกว่าเข็ม แต่โดยส่วนตัวของหนูที่ทำหนูว่าส้อมมันจะทำให้เนื้อหน่อไม้ขาดแล้วก็แตก จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่เราเห็นบางคนเขาก็ใช้ส้อมเนาะ เราก็เลยอยากทำให้ดูว่าใช้ส้อมกับเข็ม มันมีความแตกต่างกันยังไง มันก็ไม่ได้ว่าจะทำให้เร็วขึ้นเลยนะคะ เราว่าเข็มเร็วกว่าอีกเนี่ย บางทีเราขูดไปมันก็ติดๆขาดๆออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็ไปไม่ถึงแกนกลางของเนื้อหน่อไม้ด้วยค่ะ เพราะว่าส้อมเขามีความทู่ๆเนาะ เนื้อหน่อไม้ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ต่อไปใช้ที่ขูด เนี่ยค่ะ เป็นที่ขอดเกล็ดปลานะคะ แต่ว่าเราซื้อมาขูดหน่อไม้โดยเฉพาะเลย แบบนี้ก็จะดีกว่าแบบส้อมหน่อยนะคะ เนื้อหน่อไม้ก็จะไม่ค่อยเละค่อยขาดเท่าส้อมเท่าไหร่ แล้วก็จะเร็วกว่าเข็ม เข็มเมื่อกี้ก็จะช้าใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเร็วกว่าเข็มนิดนึง แต่ว่าเขาก็ยังไม่ทะลุถึงแกนกลางอยู่ดีค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาสั้น ตะปูเขาสั้นกว่าเข็มนั่นเองค่ะ เราก็ต้องขูดซ้ำสองรอบ เนี่ย เราก็เอามาปาดส่วนยอดออกก่อนนะคะ แล้วก็คี่เนื้อหน่อไม้ออก จากนั้นก็เอามีดนะคะ ค่อยๆเฉือนผิวด้านนอกออกก่อน ไอ้ตรงแกนกลางข้างในที่เราขูดไม่ถึงใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาขูดซ้ำอีกรอบหนึ่ง เนี่ย เหมือนจะเร็วนะคะ แต่ก็จะช้าที่ว่าต้องมาขูดซ้ำอีกนี่แหละ ถ้าเป็นเข็มเราไม่ต้องมาขูดซ้ำนะคะ เพราะว่าเข็มเขาแหลมเขาเล็กเขาสามารถไปถึงข้างในแกนเลย อันนี้ค่ะ คือใช้เข็มเห็นไหมคะ ความแตกต่างของเข็มคือเขาทะลุถึงข้างในแล้วก็เนื้อเขาจะสวย เส้นสวยงาม ถ้าคนเอาไปที่เขาขูดขายทำซุปขายต้องการเส้นสวยๆนิยมใช้เข็มกันนะคะ คนที่เขาทำคล่องแล้วเขาทำแป๊บเดียวก็เป็นเส้นแล้วค่ะ อันนี้ใช้ส้อม ส้อมนี่คือจะเละมากเลยค่ะ จะไม่ค่อยสวยเลย ถ้าเราทำกินกันในบ้านไม่เน้นสวยงามก็ได้นะคะ แก้ขัดได้ แต่ถ้าถามว่าเราใช้อะไร เราใช้ที่ขูดนะคะ เราใช้ที่ขูดกับเข็มรวมกัน อันดับแรกก็ใช้ที่ขูดก่อน แล้วใช้เข็มอีกทีหนึ่ง อันนี้เส้นที่ขูดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปต้มหน่อไม้ที่ขูดใส่ใบยะนางนะคะ